เมื่อไม่นานมานี้มี รุ่นน้องคนหนึ่งส่งข้อความเข้ามาหาผม นะครับ แล้วก็บอกว่า สิ่งที่ผมทำเนี่ย ช่วยชีวิตเขาไว้ ทีนี้ผมเนี่ยรู้สึกซาบซึ้งตื้นตันมากๆที่เขาพูดแบบนั้น แล้วทำให้ผมรู้สึกว่าสิ่งที่ผมทำมันมีค่าและชีวิตนี้น่าอยู่มากนะครับ ทีนี้ในช่วงหลังๆที่ผ่านมาเนี่ยมีข้อความแบบนี้ประมาณ สองสาม ข้อความนะครับ ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย ไม่ใช่ผมอยากจะมาเล่าเพื่อให้ ตัวเองดูดีนะครับ แต่อยากจะมาแบ่งปันอะไรบางอย่างที่ อาจจะช่วยให้คุณรู้สึกดีขึ้นได้นะครับ คือผมมานั่งคิดดูดีๆเนี่ย น้องคนนั้นน่ะ ถ้าเขาไม่ได้พิมพ์คอมเมนต์มา เขาจะมี ค่าเท่ากับแค่หนึ่ง Like ที่เขากด ใช่ไหมครับ สมมุติว่าวิดีโอนี้นะครับมีคนกด Like พัน Like ผมจะเห็นตัวเลข หนึ่งพัน แต่ผมจะไม่รู้เลยว่า หนึ่งพัน Like นั้น มีความเปลี่ยนแปลงในชีวิตยังไงบ้าง คือหลายครั้งเนี่ย ผมรู้สึก เศร้าที่ทั้งตัวผมเองแล้วก็ คนเราเนี่ย ถูก Like หลอก คือเราเราเนี่ยตัดสินว่าโพสต์ของเราดีหรือไม่ดี วิดีโอของเราไลฟ์ของเรา เพจที่เราทำดีไม่ดี เพียงเพราะจำนวน Like จำนวน Like เนี่ยมันสำคัญครับ แต่มันไม่ได้สำคัญที่สุด สิ่งสำคัญที่สุดคือ จำนวนที่คุณเห็นนะ เบื้องหลังสิ่งนั้นนะ ชีวิตของคนเหล่านั้นเปลี่ยนไปยังไงบ้างมากกว่า ซึ่งตรงนี้จะเป็นสิ่งที่คุณไม่มีวันรู้เลย มีน้องอีกคนหนึ่งที่เป็นเด็กชาวดอยนะครับ เขาก็ผมก็ได้รับข่าวว่าชีวิตของเขา ดีขึ้น เพราะได้ติดตามผม ก็อีกนั่นแหละน้องเขาก็เป็นแค่หนึ่ง Like ที่ผมจะเห็นขึ้นมาเวลาผมทำวิดีโอ แต่ผมไม่เคยรู้เลยว่าชีวิตเขาเปลี่ยนไป เยอะขนาดไหน เพราะนั่นคือสิ่งที่ไม่ได้ปรากฏขึ้นมา ใน Like หนึ่ง Like ผมว่าเงินก็เหมือนกันครับเวลาเราเห็นคนมีเงินเยอะๆเนี่ย เราเห็นตัวเลขก็จริง แต่เราไม่รู้เลยว่าสิ่งที่เราไม่มีวันรู้เลยว่าเลยก็คือว่า ความสุขของคนคนนั้นที่มีต่อเงินที่เขามีมีเท่าไหร่ คุณอาจจะเห็นคนคนหนึ่งมีเงินในบัญชีแค่พันบาท คุณบอกว่าอันนี้แย่ แต่ถ้าเขามีความสุขกับเงินนั้นได้มาก นั่นไม่ใช่สิ่งที่ดีหรอ แต่คนคนหนึ่งซึ่งผมเคยเห็นมาเยอะนะครับ มีเงินในบัญชีล้านสิบล้าน หลายสิบล้าน แต่ยังมีความทุกข์อยู่ นั่นก็เหมือนจำนวน Like ที่เราเห็น ว่าเยอะหรือน้อย แต่ไม่ได้บ่งบอกสิ่งที่อยู่ ลึกซึ้ง และซับซ้อนยิ่งกว่านั้น เพราะฉะนั้น ผมแค่อยากให้ทุกคนมีกำลังใจในการทำสิ่งที่ดีต่อไป โดยไม่ไปติดกับภาพลวงตามากนัก เพราะอย่าลืมคำของเจ้าชายน้อยที่สอนเรานะครับว่า สิ่งสำคัญที่สุดไม่อาจเห็นได้ด้วยตา แต่ต้องเข้าไปสัมผัสด้วยหัวใจ นี่คือข้อคิดจากขุนเขา ผมขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างสุขสงบและทรงพลัง สวัสดีครับ